นี่แกกล้าตีเออ เจ็บน้อยต้องให้พี่โอเพียจัดการ ไม่ไหวแล้วนะ โอเพียโคดอนบอกนะบอกไม่ไหวแล้วแกฆ่าพวกของฉันไปมากกว่านี้ฉันจะฆ่าแกให้ตายเลยคาที่ตอนนี้แหละ นี่ทาดเลยนะเนี่ย แรปเตอร์ตายไปแล้ว กัดเหือ ตาย เกิดใหม่ แบ มันคำรามมาแล้วเอาไงดีโอ้โห7 ทีโอ้เพียลาก่อนอูก่อนไป บินจากก่อน ต้องมาบินตอนนี้ นอนกิ้งเลย สุดท้ายยังไงต่อ The Battle Refresh on ตายหมดแก๊งว่างั้นเถอะ มันจะดับบ่อยจังเลยเฮ้ยโทรศัพท์ ไอ้เครื่องสีเหลืองบ้า 5,000 กว่า เออก็ดีอยู่นิดนึง เฮ้ยก็ดึงแล้ว มา รอบนี้ The best of the ด้านหน้า ไป รอบนี้ทีเล็กเรามาสู้ด้วย เดี๋ยวผมจะเอาน้องดอนไปด้วย อ้าว โอเคเมื่อกี้มันคนไลน์มา มา ตาย โอ้โห ทีเล็กสงสารเหือ จริงๆอ่ะทีเล็กอ่ะผมเลเวล40แล้วแหละแต่ว่าผมเคยขายมันเพราะว่าแรปเตอร์มันยังไม่ถึงเลยใช่ไหมแล้วคือผมขายทีเล็กเพราะว่า <coughs> ที่ผมขายทีเล็กเพราะว่า เอาตอนนี้บอสถึงเลเวล10แล้วเหรอ <laughs> คือผมขายทีเล็กเพราะว่าอะไรรู้ไหม ตรงที่ ผมต้องการให้สไปโนฮาซูคัสมันเสร็จสิ้นนะครับ เลยขายมัน สุดท้ายทีเล็กผมก็เลยว่า20ต่ำกว่าแรปเตอร์เลย <coughs> 3 ที ลาก่อน แตก นอน โอ้โหเลโบเดลต้าผสมอาร์เจนติโนตายไปแล้วสไปโน เอาไงดีลูก ไม่ตายให้5,000 กว่า เขาแค่5,000เองสไปโน แกเป็นแชมป์ด้านหน้าเลยนะเฮ้ย เหลือ2,000 กว่าสไปโน ตาย แกเป็นแชมป์นะเฮ้ย ล่วงสไปโนเป็นแชมป์แต่ตาย รอบนี้น่าจะปาไว้ได้ถึง12หรือไม่ก็11นะ ถ้าสไปโนแรปเตอร์ฉันมาเมื่อไหร่แล้วก็แกตายเนี่ยไอ้บอส จริง เออ50 เอ้ย 5,000 โอ้ รอบนี้สักตาหนึ่ง รอบนี้รวมแก๊ง เอาไฮบริดมา เหลือแค่นี้ ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาไฮบริด โอ้ยเนาะ ซัมปาลูเตอร์นี่ อะไรคือซัมปาลูเตอร์ ยังไม่รู้เลย รอบนี้เอา ไดโนเสาร์แทนไม่เรือแล้ว สมน้ำหน้า ตายเพราะด่า <laughs> ไอ้พวกที่ผมใช้ไปเนี่ย โอ้โห อิลิอาเตอร์ ต้องใช้มันเหรอ ใช้อิลิอาเตอร์ก็ได้ นี่ฉันต้องใช้แกเหรอเนี่ย ผมจะไม่เอาน้องดอนครับ เป็นอันที่สองนะ เพราะว่าน้องดอนมันชนะ เอ้ย มันไม่ชนะทางดิ <laughs> เอาจริงผมอยากอัดเกมนี้มากกว่าไดโนเสาร์วูโมบายนะ เอาทำไมเลื่อนไม่ไปอะ กดอันนี้ก็ได้เว้ย ธาตุน้ำก่อน เดโปเดเตอร์ แล้วก็ โอ้ย ภาพมัว นก เทอราโนดอน น้องดอน นี่ผมบอกว่าน้องดอนเพราะว่ามันเลเวล 10 20 มันเลเวล 20 มา รอบนี้น้องดอนได้ออกโรง <laughs> ยังไงก็ตายอะ ยังไงก็ต้องเลเวล 11 อะ เพราะว่าพวกด้านหน้าผมไปหมดแล้ว ยังไงต้องเลเวล 21 อยู่ดี เอ้ย ยังไงก็ต้องเลเวล 11 อยู่ดี อือเฮือ เดเอลิอาเตอร์ ตาย อุ้ย ล่วง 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 <laughs> กด เดโบเดเตอร์ แพ้ทางเขาอีก เขา 2,000 เลยนะ สองที ไม่ตีแฮะ มา ยังไงก็เลเวล 11 อะ ห้าที เอ้ย สามที เอ้ย ห้าทีอะ ถูกแล้ว มันดูผิด 20,000 ตาย เกตีหมดเลยใช่ไหมอ่ะ ให้น้องดอนขู่ก่อน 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 ขู่ก่อนตายอะ เรื่องง่าย อะ เดี๋ยวดิ <laughs> เฮ้ยกระพือปีกเหมือนกัน เดี๋ยวนะ กินกระพือปีกเหมือนกัน เดี๋ยวสายพันธุ์เดียวกันหรือเปล่าเนี่ยแต่แค่เองปะไอ้บอสแกมันปากงอ แล้วว่าสายพันธุ์เดียวกันอะ อย่าพูดว่าทำเพลง ฮะน้องดอนฆ่ามันให้ตาย ควร ตาย อือฮือ แล้วมันก็ฟื้น เวล 11อุ้ย พี่เมย์ใจเย็น4 ทีวัด พี่เมย์ลงคลิป ตาย บอสชนะ ใครมันติดเชื้อโควิด -19 อย่าให้รู้นะว่ามันติดเชื้อโควิด -19 Very good เกมหลุด <laughs> ทำไมต้องเกมหลุด บอกเข้าใจนี่ เกมหลุดเพราะสร้างใส เร็ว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  เมื่อไหร่บอสเมื่อไหร่บอสจะ ไม่ไหวแล้ว เมื่อไหร่บอสจะอันนี้ ผมลืมบอกไปในน้ำนี้ ผมได้ legendary ธาตุหอยมาละ นี่ เอาไม่ใช่ตัวนี้ อยู่ไหนนี่ไง ชื่อว่าไลโอโพโรดอน โอ้โหเลเวลยี่ โอเค นี่คือไลโอโพโรดอนนะคะโอ้โหเลเวล40พี่แกไม่เนียนนะเลเวล40เนี่ย ดูดิ หินเลยดูถ้าดูจริงๆอ่ะเนี่ย เห็นสีมันไหม ทุกคนน่าจะเห็นนิดหน่อยอ่ะ ไม่เนียนนะไลโอ ลูกบวชเนียนนี่ แล้วก็ตอนนี้นะครับ พี่ จะเรียกว่าพี่ได้ไหมเนี่ย เกมหลุดรอบสอง ปวดหัว เกมหลุดรอบสองนี่เกมหลุดรอบสองนี่ ถ้าเกมหลุดอีกนะจะปิดคลิปแล้วนะ <laughs> Jurassic World Game นี่คือสิ่งที่ผมกลัวที่สุดก็คือคลิปถูกตัดจบ จริง โอ้โหเพิ่งเข้าเกมมาพวกเองก็ติดโควิด -19 แล้วเหรอ กำลังชมอยู่เลย ตัวอะไรติดโควิดช่างมันเดี๋ยวก่อน ตอนนี้ครับที่ผมจะมาบอกก็คือ พี่เฮริโคไพรออนนะครับ ตอนนี้เลเวล30ละ ไม่มีอะไรหรอกครับ ที่ผมมาบอกว่าเฮลิโคไพรออนเลเวล30เนี่ย เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่ตื่นเต้นอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าผมอัพอีกทีก็จะเลเวล40ซึ่งเลเวล40นี่คือสิ่งที่ผมชอบที่สุดแล้วของเฮลิโคไพออน ดูดิ ดูลำตัวมันดิ ก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมเลเวล40ที่ไรหนามกับขน แล้วก็สีสันนี้ขึ้นมาทุกที ไหนใครติดเชื้อโควิด-19 ดูหน่อย ก็ไม่มีนี่ ตัวไหนติดโควิด-19 วะ ตัวไหนติดโควิด ไม่รู้แต่ว่าเก็บเงินก่อน เอานี่ไง <laughs> เมื่อกี้เราเดินหาไม่เจอนะ โอ้โห ขึ้นมาเป็นตังหาเลย 5 DNA เล่นให้ทุกคนดูดีกว่า อลันกา 1 2 3 เดี๋ยวนะ อ๋อ ผมมัวแต่ดูกล้อง มัวแต่ดูกล้อง ตุ้ง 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 มัวแต่ดูกล้อง มัวแต่ดูกล้อง ขอโทษ ขอโทษครับ มัวแต่ดูกล้อง มัวแต่ดูกล้องที่ถ่าย เรียบร้อย ได้แค่10มัวแต่ดูกล้อง เดี๋ยวนะ เพลงมันยังไม่หาย เฮ้ย คลีนได้ละ50เอามา ตัวอะไรอีก ถ้าเห็นรูปสีแดงคือเป็นตังหะ โบนิตะไม่เอาเองเลเวล30อีกอย่าง DNA เอพิโลซอรัสมันน้อย แบคคิโอซอรัส เอ็งคอยาวเกิน เอาจริงถ้าขายแกนี่ โอเค เราจะไม่ขายพี่แก เพราะว่ามันเป็นตัวเดียวที่ยืนเป็นสง่าด้วยสวยที่สุดละ แล้วก็มีตัวติดโควิด-19 แกคือตัวอะไร อาร์เจนติโน no แกยังไงก็ได้5อยู่ดีฉันรู้ นี่แหละคือสิ่งที่ผมไม่ได้เล่นไอ้พวกนี้ ในนี้มันเลือกได้อีกแฮะ เจ๊แลกเลยได้อีก เอามา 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 อย่างน้อยเหรียญก็ยังดีกว่า รู้แล้วว่าเหรียญไว้ใช้ทำอะไร 1ไว้ใช้ เล่นแมชต่อสู้ 2เอาไว้ทำไมก็ไม่รู้ <laughs> แมชนี้ใช้ธาตุ common common โหมโห ผมก็สู้ไม่ได้อยู่ดีอะ คอมมอนผมเหลือน้อยแล้ว แต่สู้ได้อยู่นิดนึงอะ แต่มันใช้ไม่ได้แล้ว สู้ได้แค่ครั้งเดียว เอ้ย อย่างน้อยสู้ได้แค่ครั้งหนึ่งก็ยังดีอะในชีวิตอะ มา สู้ได้แค่ครั้งหนึ่ง โคตรชีวิต ไทเซ่หรือว่าพวกนี้ดี ไทเซ่ดีกว่า ท่าน้ำ ไม่เหลือ อุกอุย ลูกกุกกุยหน้าแบะ นี่ ไปสู้กันเลย มา รอบนี้เราจะเอาสู้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ๊ย อย่าหล่นดิ No อย่าหล่น กล้องเลย โอเค พวกคอมมอนต้องมาสู้ แล้วมีทั้งหมดสี่รอบ สองที ตีหนึ่ง ตีด้วย <laughs> ไม่เป็นไร ฉันน่ะ มีเกราะป้องกันอยู่ที่แผงคอฉัน เอาจริงก็อึดพอๆกับสเตโกแต่นิดหน่อย เฮ้ สองที เปลี่ยนตัว เวลยูทาแรปเตอร์ สี่ที ชาร์จต่อ นี่คือผมกลัวคลิปถูกตัดจบมากอะ สี่ที ตีสี่ ตาย มา ลิมโน ลิมโน คนละอัน อะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวนะ มันมีไทเซนแล้วก็ต้องมาสู้กับ แล้วจะเอาท่านกมาสู้กับใคร ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็สู้ได้อยู่นิดหน่อย กระทืบ ยูทาตายไปละหนึ่ง นี่ฉันฆ่าแฝดแกไปละ โอเค นี่แกมีกี่แฝดนะฮะ ยูทาแรปเตอร์เนี่ย นั่นไง นั่นไง เฮ้ย ยังไม่ตาย ผมไม่ตายหรอกครับ เอพ่อนก อุ้ย ผมไม่ตายหรอกครับคุณพ่อนก มันต้องเท่านี้ เพราะว่าเท่านี้มัน 300 โอ้โห ฉลาดเกิน ยังไม่ตาย เหลือ 22 เอาไว้ทำไมวะ สี่ที ตีเลย นี่แกไม่สนเลยใช่ไหม สองที 22 เลือดของแกเนี่ย แกตีหมดเลย ไม่จริง ต้องมาสู้กับยูทาตัวเดียว กลัวคลิปตัดจบอะ ขอร้อง แมตช์ต่อไปอย่าให้มียูทา เดี๋ยวผมอาจจะเล่นหลังไมค์นะ ถ้าสู้กับไอ้พวกเนี้ย ต้องรอ